ปกติอะเห็นคนเวลาทำขนมปังแล้วใส่นมอะใส่แต่นมสด และนมข้นจืดล่ะ มันใส่ได้ไหม วันนี้มีคำตอบค่ะ มาทดลองให้ดูเลยค่ะ นมข้นหวานและนมข้นจืดคุณสามารถใส่เข้าไปในสูตรได้ค่ะ แต่คุณต้องใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ไหมคะ ไม่ใช่อยู่ๆก็เทใส่มั่วไป50 กรัม 20 กรัมอันนั้นไม่รู้เรื่องอันนั้นสูตรคุณอาจจะพลาดได้นะคะ อย่างในสูตรนี้นะคะ ที่ปุ๊กทำวันนี้ hydration ของปุ๊กก็คือมีน้ำเปล่า 40% ของน้ำหนักแป้งนะคะ แล้วก็นมข้นจืดกับนมข้นหวานอย่างละ10กับไข่ไก่เนี่ยอย่างละ 10% สิ่งที่ปุ๊กใช้บ่อยมากเลยอะค่ะ ก็คือเนยตัวนี้ เนยออคิดนี่นะคะพวกคุณหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วๆไปแล้วก็ร้านเบเกอรี่ก็มีขายคุณหาซื้อได้ง่าย ได้ราคาที่ย่อมเยาด้วยแล้วก็เป็นเนยที่ดีตัวหนึ่งแล้วก็ปุ๊กค่อนข้างจะชอบกลิ่นของเนยตัวนี้มากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นขนมเค้กขนมปังก็ใช้เนยตัวนี้แหละมาค่ะแล้วเดี๋ยวเราตามไปตีกันเลย พอโดรวมกันเป็นก้อนแบบนี้แล้วนะคะเราก็ใส่เนยตามลงไปค่ะ เนื่องจากโดนี้นะคะเป็นโดที่ปุ๊กทำแบบทุ่นเวลาก็คือใส่เจ้าตัวสารเสริมเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นปุ๊กจะเก็บอากาศแล้วก็พักไว้15 นาทีก็ตัดแบ่งขึ้นรูปได้เลยค่ะ ครบ15 นาทีแล้วค่ะ ชึบแล้วก็มาตัดแบ่งโดกันเลยอันนี้ปุ๊กจะตัดแบ่งเป็นโดเล็กๆนะคะก็แล้วประมาณ60 กรัมหลังจากตัดแบ่งแล้วนะคะมันจะมีชิ้นเล็กชิ้นน้อยอยู่อย่างเงี้ยค่ะเราต้องจับชิ้นเล็กชิ้นน้อยไปไว้ข้างในทำหลวมๆพอแตกต่างจากการ คลึงกลมนะคะเอาแค่นี้พอเพราะว่าเราต้องการแค่เก็บชิ้นเล็กชิ้นน้อยไว้ข้างในนะคะถ้าคุณทำตึงๆนะคะมันจะคลายตัวยากเอาแค่นี้ ระหว่างที่เรารอ เจ้าตัวโดขึ้น2เท่าก่อนอบเนี่ยนะคะเราก็สามารถใช้เวลานั้นนะคะมาทำเจ้าตัวคัสตาร์ดที่ทำจากนมข้นจืดกับนมข้นหวานได้เลยนะคะตัวนี้ไม่ต้องใช้แป้งคัสตาร์ดสำเร็จรูปเลยค่ะใช้แค่นมข้นจืด2ส่วนนมข้นหวาน1ส่วนผงวุ้นแป้งกวนไส้แล้วก็เนยคนให้เข้ากันแค่นี้เองค่ะคุณก็จะได้ไส้คัสตาร์ดไปบีบเข้าในขนมปังอร่อยๆแล้วค่ะเคล็ดลับที่จะทำให้แป้งกับนมมันเข้ากันให้ดีเนี่ยนะคะคุณจะต้องเทเจ้าตัวแป้งกวนไส้ลงไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เทนมข้นจืดลงไปแล้วใช้ตะกร้อมือเนี่ยค่ะคนให้เข้ากันก่อนก่อนที่จะใส่ส่วนผสมอื่นลงไปนะคะ พอคนให้เข้ากันแล้วก็ยกไปตั้งไฟนะคะ ตอนที่ตั้งไฟขอให้คุณคนตลอดเวลานะคะจนกระทั่งส่วนผสมมันเริ่มแบบว่าตอนที่เราคนไปแล้วมันจะขึ้นรอยตะกร้อค่ะเรายกลงมาแล้วค่อยเอาเนยเนี่ยใส่ตอนสุดท้ายเลยนะคะ วิธีบีบไส้นะคะเนี่ยเอาหัวบีบที่เป็นปลายแหลมๆอย่างเงี้ยค่ะหรือเราจะชอบเรียกกันว่าหัวบีบเอแคลร์ค่ะเจาะเข้าไปเลยค่ะคุณจะเจาะตรงกลางอย่างนี้ก็ได้ค่ะหรือว่าจะเจาะด้านข้างก็ได้เพื่อไม่ให้แบบข้างบนมันมีรอยนะคะนี่ของปุ๊กปุ๊กชอบเจาะด้านข้างอย่างนี้เพราะมันเหมือนมันจะมีร่องของมันอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะเอาให้มันเต็มขนมปังค่ะแล้วถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงอะว่ามันเข้าไปในขนมปังแล้วอะคือลูกขนมปังเราอะมันก็คือจะเต่งเต่งขึ้นนะคะ โอ้ว้าว คลิปนี้นะคะขอพลีชีพในการชิมด้วยตัวเองค่ะถึงแม้ดิฉันจะเป็นเบาหวานดิฉันก็สู้ตายค่ะ คุณดูคุณดูคุณดูรสชาติของนมข้นหวานกับนมข้นจืดที่ถูกต้องอยู่ในนี้แล้วค่ะ อยากได้ความรู้เรื่องอะไรบอกเรามาเลยค่ะเราจะทำคลิปให้ดูกดติดตามเราไว้นะคะ